สวัสดีครับ ก็ไม่ได้เจอกันตอนกินข้าวเต็มๆแบบนี้มาตั้งหลายคลิปแล้วนะครับ เนี่ยวันนี้มีกับข้าวเยอะแยะเลยครับ แกงคั่วหัวปลีครับ ดูสิครับ หัวปลีนี่ก็คือที่มาจากต้นกล้วยครับ เห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้นะ ตักราดก่อน ลองสักกรึบหนึ่งครับ อร่อยครับ แต่ผมจะแต่งด้วยน้ำพริกกะปินิดนึงนะครับ นะครับ ปลาแก้มหน่อย หมูทอดเจ๊จงครับ ซื้อจากมิตรทาวน์นะครับ กล่องหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมครับ เท่าไหร่ครับ
3 ขีด 2 ขีด
2 ขีด
2 ขีด 64 บาท
64 บาทนะครับ กล่องเนี้ย จิ้มแจ่วไม่รู้มาจากไหน
หมู
ร้อย
40
ก็ให้ด้วยมั้ง อร่อย มีข้าวเหนียวด้วยครับ จิ้มแจ่วนะครับ หมูยอ อร่อยครับ หมูหวาน หิวจัดครับ มันแข็งหน่อย คือมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับสำหรับหมูหวานนะ กินสลับกันนะครับ แน่นๆเลยนะครับ หมูทอดเจ๊จงนะครับ เยี่ยมครับ อร่อยมากครับ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงลองไปซื้อกันดูครับที่ สามย่านมิตรทาวน์ครับ เท่าไหร่อ่ะ
ขีดละ32ได้สองขีด
คือ
หมูหวาน
เอาเป็นว่าเนี่ยมันเท่าไหร่ดีกว่า
ฮะ
ได้ขนาดเนี้ยมันได้ประมาณกี่บาท
อ๋อสองขีด64 บาท
64 บาทครับ หมูทอดนะครับ
แต่หมูหวานมันขีดเดียว40
หมูหวานขีดเดียว 40 บาท ก็คือสองกล่องเนี่ย104 บาทนั่นเองนะครับ กินกันสักสองสามคน แล้วไปซื้อข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งไม่รู้เขามีขายด้วยหรือเปล่าแล้วก็
ขาย10 บาท
ข้าวเหนียว10 บาท แล้วก็ไปซื้อผักเครื่องเคียงอะไรมานะครับ แล้วก็หาอะไรมากินเพิ่มอีกก็ได้อย่างนี้นะครับ อร่อยมากครับ เนื้อหยุดไม่ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ